อาปูกับหลานอิง วันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าประเทศไทยได้นายกหญิงคนที่สองสำเร็จแบบไร้คู่แข่งเป็นไปตามมติพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง สิบเอ็ด พรรค สิบเอ็ด พรรคคือเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาชาติชาติพัฒนาเพื่อไทยรวมพลังเสรีรวมไทยพลังสังคมไทยพรรคท้องที่ไทยโหวตให้แพทองธารเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดต่อจากเศรษฐา ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยมีนายกหญิงคนแรกคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยวัยเพียง สี่สิบสี่ ปีถือว่าเป็นนายกหญิงอายุน้อยที่สุดในเวลานั้นเข้าสู่เส้นทางการเมืองจากการผลักดันของพี่ชายทักษิณชินวัตรให้เสนอเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งชนะการเลือกตั้งในปี ห้าสี่ เป็นนายกควบคู่กลาโหมดำรงตำแหน่งตั้งแต่ ห้า สิงหา ห้าสี่ ถึง เจ็ด พฤษภาคม ห้าเจ็ด รวมเวลา สอง ปีกับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันก่อนจะประกาศยุบสภาเพื่อเปิดทางเลือกตั้งใหม่หลังเกิดวิกฤตการเมืองแต่ยังคงสถานะรักษา รัฐบาลรักษาการก่อนจะถูกทำรัฐประหารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้นส่วนแพทองธารชินวัตรก้าวสู่เส้นทางการเมืองจากการเป็นประธานที่ปรึกษาการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคในการเลือกตั้งปี หกหก ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคหลังจากหมอชลน่านลาออกจากตำแหน่งมีบทบาทสำคัญทางการเมืองในรัฐบาลเศรษฐาถูกแต่งตั้งให้เป็นรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ต่อมา สิบสี่ สิงหาคม หกเจ็ด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ ถอดถอนนายเศรษฐาออกจากตำแหน่งจากกรณีแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเพื่อไทยหารือกับพรรคร่วมมีมติส่งชื่อแพทองธารชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพื่อสานต่อการทำงานของประเทศแพทองธารจึงเป็นนายกด้วยอายุที่ย่างเข้าสู่ สามสิบแปด ปีถือว่าน้อยที่สุดของประเทศไทยและเป็นนายกหญิงคนที่สองของประเทศที่รวมมาจากตระกูลชินวัตรและเหลือเวลาดำรงตำแหน่งก่อนจะเลือกตั้งใหม่ใน สาม ปีกับอีก แปด วันมีเวลา สาม ปี แปด วัน อายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด แพทองธารเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าก่อนก้าวมาเป็นนายกคราวนี้ได้ปรึกษากับมารดาคือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์และบิดาทักษิณชินวัตรกับครอบครัวพูดคุยกันทุกเรื่องปรึกษากันเรียบร้อย อากับอากับหลานเดี๋ยวดูนะปฏิกิริยาของผู้คนในโลกออนไลน์เรื่องอากับหลานเนี่ยมีคนหนึ่งพูด บอกว่า เออเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ